สวัสดีค่ะ อันนี้เราอยู่กรมไฟฟ้านะคะ มาจ่ายค่าไฟ เอ้ยไม่ได้มาจ่าย มาเคลียร์ค่าไฟ มาถามพนักงานดูนะคะ เขาบอกว่า เราค้างชำระค่าไฟกี่เดือน นี่ดูนะคะ ประมาณห้าเดือน หกเดือน ซึ่งก่อนหน้านี้ คือถ้ามีใบแจ้งหนี้ไปหาเราที่บ้านอย่างนี้ใช่ปะเราก็จะได้มาจ่ายใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเขาไม่มีใบแจ้งหนี้ไปให้เรา ตั้งแต่วันที่เราติดตั้งหม้อไฟ ไม่มีเลยแม้แต่ไม่มีเลยแม้แต่ใบเดียว ไม่มีพนักงานเข้าไปหาเราที่บ้าน แต่เมื่อวานนี้มีพนักงานเข้าไปหาเราที่บ้านสองคน แล้วก็บอกว่าเราค้างชำระค่าไฟประมาณหกเจ็ดเดือน ทีเนี้ย ถ้ามันมีแบบกรณีแบบถ้าเราแบบเขามาแจ้งบิลกับเราอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราเฉยไม่มาจ่ายเงี้ย เราก็จะไม่ว่าอะไรเลยนะเว้ยแต่นี่แบบ เราก็อยู่บ้าน แต่ไม่มีพนักงาน หรือไม่มีคนเก็บค่าไฟ ปกติบิลค่าไฟจะต้องไปหาที่บ้านใช่ไหมของแต่ละบ้านอะแต่เราอะไม่มีเว้ยที่บ้านเราไม่มี แล้วก็มาเรียกเก็บเราย้อนหลังประมาณห้าห้าพันหนึ่งร้อยสี่บาทกับอีกสิบสองสตางค์เสียความรู้สึกมาก ถามว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะไหม เยอะ เยอะมาก ครึ่งหมื่นอะครึ่งหมื่น ซึ่งเราไม่ทำอะไร เราป่วย เราไม่สบาย เราอยู่บ้าน อยู่บ้าน บ้านเราก็มีของใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้เยอะอะถามว่าแพงไหม มันไม่แพงหรอกสำหรับหม้อ หม้อพิเศษที่แบบถ้าจ่ายแต่ละเดือนอะเดือนละพันกว่าบาท เดือนละแปดร้อย เดือนละเก้าร้อย เจ็ดร้อย แล้วก็แปดร้อยกว่าบาท มันจ่ายได้ แต่ละเดือนต่อเดือนอะมันจ่ายได้ แต่ให้มาจ่ายทีเดียวเลย มันไม่มี แล้วให้จ่ายครึ่งนึง พี่เขาบอกว่าเราเขาให้เวลาสองสามวันได้ไหม ขอเวลาขอสองสามวัน แล้วค่อยมาจ่ายสักครึ่งนึงก่อนได้ไหม แล้วก็ แล้วก็ทยอยจ่ายให้หมด ห้าพัน ยังไงเราก็ต้องจ่าย ใช่ เราเข้าใจว่ายังไงเราก็ต้องจ่าย แต่เราแค่ไม่เข้าใจว่า เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่มีพนักงานไปแจ้งหนี้เราตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่เดือนแรกที่เราไปติดตั้งหม้อ ไม่เข้าใจ แล้วก็มาเรียกเก็บย้อนหลังอย่างเงี้ย คนหาเช้ากินค่ำอ่ะ มันจะไปหาที่ไหนมาตั้งห้าพัน บ้านเราก็ไม่ได้แบบหลังใหญ่โอโลโอโถ ที่จะต้องมาจ่ายตังค์หาเงินภายในสองสามวันสามพันสี่พัน เราไม่ได้ใช่กะหรี่ที่จะไปหาตังค์ได้เยอะขนาดนั้นปะ เออ เคยเห็นแต่ในทีวีเว้ยที่มาเก็บแบบ เคยเห็นแต่ที่เป็นข่าวที่มาเก็บแบบย้อนหลัง สี่พันห้าพันแสนอะไรเงี้ยค่าไฟเป็นแสนอะไรเงี้ยเคยเห็นแบบนั้นอะในข่าวไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตจริงเว้ย ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเอง สุดยอด แต่ก็ ต้องจ่ายอะค่ะ เดือนล่าสุดเดือนล่าสุดนี่ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท อันนี้เรารับได้เพราะบ้านยายเราเปิดไฟเยอะ แล้วก็ เดือนแรกพัน เดือนแรกนี่พันกับอีกสี่สิบสองบาท เดือนที่สองแปดร้อยสี่สิบบาทเดือนที่สามเก้าร้อยเดือนที่สี่เจ็ดร้อยห้าสิบเดือนที่ห้า แปดร้อยแปดสิบเก้าบาทกับอีกหกสิบเอ็ดสตางค์ รวมยอดนะคะ ประมาณห้าพัน ห้าพันไม่ใช่ประมาณสี่ห้าพันหนึ่งร้อยสี่บาทกับอีกสิบสองสตางค์จำนวนเงินที่เราจะต้องจ่ายแต่พี่เขาบอกว่าให้เราชำระได้ครึ่งหนึ่งก่อนหรือว่าประมาณสักสองพันก่อนมีหรือเปล่านะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะหาได้หรือเปล่าสองพัน สองพันกว่าบาท ไม่คาดคิดมันเยอะมากเป็นค่าไฟที่เยอะมาก ตั้งแต่เราเคยใช้ไฟมาเออเราไม่เคยเสียค่าไฟ แล้วเราก็เลยแบบงงๆไม่เคยคิดว่ามันจะ มันจะต้องเป็นแบบนี้เคยเห็นแต่ในทีวีก็ยังไงฝากแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ แชร์คลิปให้ด้วยว่ามันเป็นยังไง เคยมีไหมแบบนี้แบบที่พนักงานไม่ต้องมาไม่มีบิลมาเรียกเก็บค่าไฟแต่มาเก็บค่าไฟย้อนหลังอย่างนี้ แชร์คลิปให้เราด้วยละกัน เราก็อยากรู้ว่า ว่ามันถูกต้องไหม คือยังไงเราก็ต้องจ่ายแต่ว่าแค่อยากรู้ว่ามันมันถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเองว่าไม่มีบิลมาเรียกเก็บค่าไฟแต่มาเรียกเก็บย้อนหลังเงี้ยมันได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปปัญญาอ่อน ที่แบบ คลิปโง่ๆอ่ะ ขอบคุณค่ะ